าปดิพี่น้องวันนี้สังวนอยู่รามอินทาพี่น้องมาเปลี่ยนมูสสลักทีๆน้อยยี่สิบเนี่ยตอนนี้ก็มีพื้นที่เห็ดได้พี่น้องฝนก็ตกเนี่ยกำลังเคลียร์พื้นที่มองสี่เห็ดงานอยู่นี่ยเ mm. นี่ยจะมาเปลี่ยนมูสสลักคันนี้แหละเปลี่ยนปุ่งกีบบอมกีหลวมกำลังเคลียร์พื้นที่มัมีพื้นที่ฝ mm. นตกดินเหนียวเลยเลยเนี่ย mm. สั่งโรงงานนะ มีที่รถจอดเต็มหมดแล้วนะ่นน่ะเคนกับพ่อเคนนี่กำลังเคลียร์อยู่โอ้ลำบากเลยมาหนาฝนเคลียร์มองทีงานอยู่ PC ร้อยยี่นะเขาประสุเละมาเนี่ยเละโอเค